ครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วครั้งแรกไม่ work แล้วนะ ก็มาครั้งที่สอง อุ้ย ไม่ใช่ ไหนว่าหายไปแล้วอ่ะอีกแล้ว โอ้ยผิด อ่า อันนี้ map map นะครับ ไปที่เอกบูรพา เอก บูร พา พิมพ์ผิดอีก เอ้า อืม เอกบูรพาห้าปึ๊บ นะครับก็เป็นประมาณนี้ก็ดูเส้นทางไปยังไง อ๋อ แบบนี้ ยี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบ กิโลเมตร นะครับ ก็เริ่มเลย อ่า ตอนนี้อยู่แจ้งวัฒนะ
บางกรวย ถนนบางกรวยกรุงเทพและวิ่งตรงต่อไปยังถนนกรุงเทพบางกรวย
อ่า ดูนะครับ แล้วมันจะเป็นยังไงต่อ ไป <coughs> ลบว่ามันมาหลายเดือนแล้วเนี่ย จี พี เอส เนี่ย เอา เอาซิมของคนอื่นมาใส่เครื่องนี้ก็ ใช้ไม่ได้นะครับ แต่เอาซิมของเครื่องนี้ไปใส่เครื่องอื่นเนี่ยก็ใช้ได้ตามปกติ แสดงว่าปัญหาที่ซิมเนี่ยไม่ใช่ละ แต่ตอนนี้ก็ขับมาเรื่อยๆครับ ขับมาเรื่อยๆ ตอนนี้ก็ ใกล้จะถึงเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะแล้ว นะครับ ระยะทาง ยี่สิบ กิโล ครับ ในนี้มันบอกว่าใช้เวลา ยี่สิบเจ็ด นาที ระยะทาง ยี่สิบ กิโล จะถึงที่หมายเวลา สิบสี่ สามสิบหก นาที นะครับ ตอนนี้ สิบสี่ สิบ อ่า ตอนนี้ผ่านเซ็นทรัลแจ้งวัฒนะเรียบร้อย ผ่านโรงพยาบาล กำลังจะผ่านโรงพยาบาลเวอร์ เวอร์เมดิคอน แต่ว่า จี พี เอส ก็ยังไม่กระดิกเลยครับ สักนิดหนึ่งก็ไม่กระดิก เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย คราวที่แล้วก็แจ้งส่งไปซ่อมทีแล้วก็ ก็ ก็ไม่หายก็ยังเหมือนเดิม ก็เลยไม่รู้ว่ามันยังไง ผมจะต้องทำยังไง นะครับ เห็นว่า <coughs> ตัวเลขก็ยัง ยี่สิบเจ็ด นาที ยี่สิบ กิโลเมตรอยู่เหมือนเดิม มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆมาเรื่อยๆ ตอนนี้จะถึงโฮมโปร แจ้งวัฒนะแล้วโฮมโปรแจ้งวัฒนะ นะครับตัวเลขก็ยังยี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบกิโลเมตรเหมือนเดิม นะครับ ผ่านแล้วโฮมโปรแจ้งวัฒนะ บิ๊กซีแจ้งวัฒนะ เดี๋ยวจะเอาภาพให้ดูว่ารถวิ่งอยู่นะครับไม่ได้อยู่เฉยๆไม่ได้จอดอยู่เฉยๆนะครับเดี๋ยวจะสลับภาพไปดูแต่เดี๋ยวขอรถว่างๆหน่อยเพราะว่ามันขับรถไปด้วยขับไปด้วยมันอันตราย ตอนนี้จะถึงห้าแยกปากเกร็ดแล้วอีกนิดนึงก็ห้าแยกปากเกร็ด ปึ๊บ นะครับตอนนี้ก็ย่อครับเป็นเหลือเหลือภาพเล็กก่อนเพื่อที่จะได้เข้าไปหากล้อง นะครับเลื่อนหน่อยอ่าเลื่อนมาเพื่อว่าให้เจอกล้องก็จะได้เปิดกล้อง ปึ๊บ นะครับ เปิดกล้องก็ต้องเลือกเป็นวิดีโอ ปึ๊บ นะครับ พอเลือกวิดีโอเสร็จก็ยกขึ้นมา ปึ๊บ อะไรเนี่ย อ่าเลือกวิดีโอ ปึ๊บ กลับหน้ากล้องอ่าอยู่ตอนนี้ตอนนี้กำลังจอดติดไฟแดงอยู่ครับ เนี่ยห้าแยกปากเกร็ด เอ้ยไม่ใช่ อ่าอะไรเงี้ยตอนนี้กำลังเนี่ย เปิดวิดีโอแล้วนะครับ ก็ติดไฟแดงอยู่ที่ห้าแยกปากเกร็ด แต่มันภาพมันต่อเนื่องกันอยู่แล้วมันสามารถที่จะเห็นได้ แต่อย่างเงี้ยมันจะส่งไลน์ส่ง YouTube อะไรไม่ได้มันมันมันเยอะ เออน่าจะนอกจากลงเป็น YouTube อะได้เออเดี๋ยวจะลงเป็น YouTube ให้ก็ได้ เนี่ยรถติดไฟแดงอยู่ก็เลยนะ นะครับเดี๋ยวสลับเนี่ย ความใหญ่เออ เออเหมือนเดิม โอ้ยอยู่ไหนวะ กล้องเรา อืม นะครับเนี่ยตอนนี้ก็รถวิ่งแล้วนะ เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวขวา เลี้ยวขวาเลี้ยวขวาก็เจอซอสี่ นะครับเนี่ยเงียบกริบเลยครับเนี่ยสิบสี่ สี่สอง นะครับอันนี้แสดงให้เห็นว่ารถวิ่งนะไม่ได้ไม่ได้หยุดอยู่กับที่ มาวิ่งสักเป็นนาทีก็ได้อะนะครับก็เดี๋ยวขอปิดปิดไอ้นี่นะครับปิดปิดวิดีโอแล้วก็เพื่อที่จะต่อเนื่องไปที่ ปิดวิดีโอแล้วจะขยาย ขยายจอขึ้นมาอย่างเดิม โอ้ย ไฟแดงพอดีไฟแดงไฟแดงไฟแดงนิ่งเด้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 ง เนี่ยก็ยังยี่สิบ เจ็ดนาทียี่สิบกิโลเมตรอยู่เหมือนเดิม ก็ลองปรับจุดศูนย์กลางดูใหม่สิอ่ะได้ไหม ปรับจุดศูนย์กลางปึ๊บ อ่า ก็แสดงอย่างเดิม นะครับตอนนี้ถึงนี่แล้วเนี่ย เลี่ยงอะไรอะตรง ไม่รู้บอกโรงเบียร์ มิตรสัมพันธ์ ก็แค่นี้ก็น่าจะพอมั่งนี่นานแล้วนะนี่ใช้เวลามาเท่าไหร่แล้วไม่รู้เนี่ยตอนนี้ สิบสี่ สิบเจ็ด นะพอนะ เพราะว่าไม่เคลื่อนเลยไม่ขยับเขยื้อนเลยเอางี้ดีกว่าพูดวันว่า เอองั้นผมขอปิดละ อ่าโดนรถบีบแตรไล่แล้วเนี่ยโอ้ยไฟแดงออกแล้วไป อ๋อปิด